สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภาวนิชเมธาวีการ ชื่อเล่นชื่อน้องโมบาย อายุ 11 ปี เรียนอยู่ชั้นป .5 โรงเรียนรีนาเชลีวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นสมาชิกชมรมเยาวชนคนเก่ง ภายใต้สมาคมวิชาชีพ ผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทย หมายเลข 647 00054 วันนี้น้องโมบายขอเชิญชวนเพื่อนๆ มาสมัครสมาชิกชมรมเยาวชนคนเก่ง ชมรมเยาวชนคนเก่ง มีกิจกรรมสนุกๆ มีทั้งสาระและความรู้ ให้เพื่อนๆ ได้แสดงความรู้ ความสามารถ ติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage ชมรมเยาวชนคนเก่ง ภายใต้สมาคม วิชาชีพ ผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทย แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ